สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับหลักร้อยนะครับสูตรสองระยะสั้นๆนะครับสองสูตร อันนี้ไม่ใช่สูตรของแอดมินนะครับแต่เป็นสูตรของแอดมินท่านอื่นนะครับแล้วก็ได้นำมาแบ่งปันในกลุ่ม Facebook นะครับแล้วก็ มีสมาชิกนะครับสอบถามมาหลังบ้านนะครับเกี่ยวกับปัญหานะครับเพราะว่าท่านสมาชิกท่านหนึ่งนะครับชอบสูตรนี้มากๆนะครับแล้วก็ มีการคำนวณที่ไม่ยากนะครับแล้วก็ทีนี้มันมีปัญหาในงวดที่จะถึงนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าปัญหาสำหรับหลักร้อยนะครับในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่สิบหกตุลานะครับจะมีปัญหาอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคำนวณนะครับเราก็ต้องขออนุญาตนะครับ ทางแอดมินก็คือสูตรนี้นะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแอดมินท่านหนึ่งนะครับได้แบ่งปันข้อมูลมานะครับทีนี้ ข้อมูลนี้นะครับส่งต่อกันหลายนะครับในกลุ่มมากๆเลยจึงไม่ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นนะครับเป็นของใครนะครับถ้าสมมุติว่า เจ้าของสูตรนะครับดูในคลิปนี้แล้วนะครับแอดมินต้องขออนุญาตนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้แบ่งปันข้อมูลให้กับท่านสมาชิกนะครับทีนี้นะครับ ในสูตรนี้นะครับจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรเราก็มาทวนกันนะครับตั้งแต่งวดที่ออก สี่เจ็ดห้า นะครับเป็นงวดแรกนะครับเพื่อประหยัดเวลานะครับอันนี้เขาจะใช้นะครับ หลักหมื่นสองครั้งนะครับแล้วก็ หลักพันสองครั้ง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ในที่นี้ก็คือสี่นะครับบวกกันสองครั้งก็เป็นแปด หกบวกกันสองครั้งก็คือสิบสองนะครับเอาแต่หน่วยคือเลขสองอันนี้แอดมินก็ใส่ไว้นะครับแล้วก็บวกสองคงที่แปดบวกสองเป็นสิบเอาแต่หน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้เลขสองนำตำแหน่งแรกนะครับบวกสองคงที่เป็นสี่บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นห้าเราจะได้หลักร้อย นะครับในชุดแรกก็คือสอง สี่ ห้านะครับ ทีนี้ในสูตรที่สองเราใช้หลักหมื่นนะครับบวกด้วยหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกสี่คงที่เพราะฉะนั้นสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่แล้วก็บวกสองคงที่ก็เป็นหกจะได้เด่นหลักร้อยในสูตรที่สองก็คือหนึ่ง สี่ หกนะครับทีนี้เมื่อได้ครบทั้งสองสูตรแล้วเราก็มาดูตัวชนนะครับตัวชนในงวดนั้นนะครับชนที่สี่แบบนี้นะครับแอดมินก็จะมาเขียนตรงนี้นะครับว่าชนที่สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับในงวดนั้นนะครับกองสลากประกาศก็คือ สี่เจ็ดห้า ในงวดนั้นเพราะฉะนั้นเลขสี่เลขนี้นะครับก็ถือว่ามีความแม่นยำนะครับแล้วก็สูตรนี้ก็มีความน่าสนใจนะครับก็ถูกต้องนะครับในงวดนั้นนะครับทีนี้เรามาดูงวดใหม่นะครับอันนี้แอดมินขออนุญาตขยับนะครับเราจะดูแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้งวดถัดมานะครับก็ใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งแล้วก็หน่วยที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งบวกสองคงที่เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับสี่ สองครั้งก็เป็นแปดนะครับสองบวกแปดเป็นศูนย์นะครับบวกห้าก็เป็นห้านะครับบวกสองคงที่เป็นเจ็ด ได้ตัวแรกคือเจ็ดนะครับบวกสองคงที่ก็เป็นเก้านะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์นะครับเป็นชุดแรกก็คือเจ็ดเก้าศูนย์นะครับในชุดที่สองก็คือใช้หลักหมื่นนะครับแล้วก็บวกหน่วยล่างแล้วก็บวกสี่คงที่เพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับบวกเก้าเป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่ก็เป็นเลขสี่เป็นตัวแรกนะครับแล้วก็บวกสามคงที่นะครับเป็นเจ็ด แล้วก็บวกสองคงที่ก็เป็นเลขเก้านะครับเพราะฉะนั้นในสูตรนี้นะครับสองสูตรชนกันเด่นหลักร้อยก็คือเลขเจ็ด ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลขเก้า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับกองสลากประกาศก็คือ เก้าสามห้า นะครับเพราะฉะนั้นเลขเก้าเลขนี้ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถูกต้องนะครับในงวดที่แนะนำนะครับทีนี้มางวดถัดมานะครับใช้วิธีการเดียวกันก็คือ เจ็ด สอง สิบสี่ เอาตัวคือเลขสี่นะครับศูนย์บวกเท่าไหร่ก็ได้เลขศูนย์บวกห้านะครับก็คือสี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะครับเอาตัวหน่วยก็คือเลขหนึ่งเป็นตัวแรกนะครับแล้วก็บวกสองคงที่ก็เป็นเลขสามนะครับบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขสี่แบบนี้นะครับในสูตรแรกในสูตรที่สองก็คือใช้เจ็ดตัวเดิมก็คือหลักหมื่นนะครับบวกด้วยหน่วยล่างก็คือศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ก็เท่ากับเลขเจ็ดและนำเจ็ดไปบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับบวกสามคงที่เป็นสี่นะครับแล้วก็บวกสองคงที่ ก็เป็นเลขหกนะครับในส่วนนี้นะครับสองสูตรชนกันหลักร้อยก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็เลขสี่ แอดมินจะมาเขียนตรงนี้นะครับก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นกองสลากประกาศคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็เลขหนึ่งเลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถูกต้องนะครับทีนี้งวดที่มีปัญหาก็คืองวดนี้ นะครับก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นมาเรามาดูกันก่อนนะครับคำนวณก่อนว่า เลขดังกล่าวมีเลขอะไรบ้างนะครับก็คือใช้หลักหมื่นนะครับสองครั้ง เจ็ด สอง สิบสี่ เอาตัวหน่วยคือเลขสี่ทดไว้ แปด สอง สิบหก นะครับเอาตัวหน่วยนะครับก็คือเลขหกนะครับ สี่บวกหกนะครับเป็นสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์บวกหนึ่งนะครับศูนย์บวกหนึ่งก็เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นเลขสามตัวแรกนะครับ บวกสองคงที่เป็นห้า บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขหกนะครับเราจะได้เด่นนะครับหลักร้อยในสูตรแรกก็คือสาม ห้า หกนะครับทีนี้ในสูตรที่สองคือใช้หลักหมื่นเหมือนกันนะครับหมื่นบวกหน่วยล่างเจ็ดบวกสามเป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่ก็ได้เลข สี่เป็นตัวแรกนะครับ บวกสามคงที่เป็นเจ็ดนะครับแล้วก็บวกสองคงที่ก็เป็นเลขเก้าแบบนี้นะครับปัญหาที่ท่านสมาชิกถามทางบ้านมาก็คือ ชอบสูตรนี้มากๆแต่ตัดใจไม่ได้เพราะอะไรนะครับเพราะเลข สาม ห้า หกและสูตรที่สองคือสี่ เจ็ด เก้านั้นไม่ชนกันเลยนะครับไม่ชนกันเลยนะครับซึ่งท่านสมาชิกที่สอบถามทางบ้านก็ไม่แน่ใจก็เลยสอบถามเข้ามานะครับปัญหาก็คือถึงตรงจุดนี้ว่า ถ้าเป็นแอดมินแอดมินจะแก้ไขปัญหากับสูตรนี้อย่างไรนะครับปัญหาอันดับแรกก็คือเมื่อเมื่อไม่ตรงเราก็ต้องหาวิธีอื่นมาตัดตัวที่ไม่สำคัญออกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ดูเลขคู่กับเลขคี่ก่อนนะครับเลขคู่ก็มีสี่กับหกนะครับเลขคี่ก็มีสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับถ้าจะฟันธงนะครับถ้าชอบเลขคู่ก็คือสี่กับหกก็จะได้น้อยตัวลงนะครับถ้าชอบเลขคี่ก็จะมีสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับก็จะมากหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแอดมินแนะนำให้นำสูตรหลักร้อยที่แม่นๆมาเทียบดีกว่านะครับก็ อันนี้แอดมินก็จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรนะครับหลักร้อยนะครับ อันนี้ลงในคลิปช่องนี้ไปแล้วนะครับเลขเด่นนะครับเลขเด่น นักคำนวณนะครับในคลิปก่อนนะครับหนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้าอันนี้คือหลักร้อยนะครับแต่หลักร้อยนี้ บางงวดก็มาครบนะครับครบบนบางงวดก็มาสิบหน่วย บางงวดก็มาสิบหน่วยล่างแต่อันนี้สิบห้าชุดแบบไม่ปักหลักอันนี้แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกไปแล้วนะครับอันนี้ดูสถิติของเราก่อนในงวดก่อนนะครับก็สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งเลขหนึ่ง มันเป็นสูตรหลักร้อยนะครับ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับเลขเก้ามันก็มาหลักร้อยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้าเลขสี่ก็มาหลักร้อยแต่มันเป็นหกตัวนะครับถ้าเราจะเอาสูตรนี้มาเทียบมันเป็นสูตรหลักร้อยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูตรงจุดนี้เดี๋ยวแอดมินจะย่อให้ดู อย่างนี้นะครับ ให้ชัดเจนขึ้นนะครับจะได้ คลายข้อสงสัยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราจะใช้ ตัวนี้เป็นตัววัดนะครับหนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้าก็คือเด่นหลักร้อยในสูตรนะครับในสูตรนี้เรามาเทียบนี้นะครับหลักร้อยก็คือ สาม ห้า หก สี่ เจ็ด เก้า ท่านสมาชิกจะเห็นอะไรครับ เลขที่ไม่มีเลยก็คือเลขสี่ เลขที่ไม่มีเลยก็คือเลขเจ็ด ใช่ไหมครับ แต่ถ้าวัดจากจุดนี้เลขหนึ่งก็หายไปก็จะเหลืออยู่ที่ สาม ห้า หก เก้า เห็นไหมครับสาม ห้า หก เก้าแล้วเลขนี้ นะครับเลขนี้ถ้าสมมุติว่าเลขนี้นะครับเป็นเลขคู่นะครับถ้าสมมุติว่าจะเลือกคี่เพราะนั้นเลขหก มันก็ต้องหลุดไปนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตัดคู่คี่ไปแล้วนะครับสี่กับหกนะครับเมื่อสี่ตัดหกก็ต้องไปเจ็ดไม่มีในนี้นะครับเลขหกมายากหลักร้อยนะครับก็จะเหลืออยู่ที่สาม ห้า เก้านะครับแอดมินก็จะใส่ตรงนี้ไว้ให้นะครับก็คือเลข สามนะครับ เลขห้า และเลขเก้าเป็นตัวเลือกสำหรับหลักร้อยในสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาวัดกันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลานะครับสองพันห้าร้อยสี่ว่าจะมีเลขสามเลขห้าเลขเก้าติดที่หลักร้อยหรือเปล่านะครับซึ่งแอดมินในใจก็จะเป็นหลักร้อยนะครับแล้วก็เลขห้านี้แอดมินก็ คาดว่าจะไม่มาหลักร้อยแต่เลขสามนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ติดเอาไว้สามตัวนะครับสำหรับสูตรนี้เป็นทางเลือกสำหรับ ท่านสมาชิกที่สอบถามเข้ามาหลังบ้านนะครับเพราะว่าในการอธิบายนั้นอาจจะอธิบาย ใน Facebook หรือในกลุ่มเนี่ยมันพิมพ์แล้วมันจะอธิบายลำบากเพราะฉะนั้น แอดมินก็เลยตัดสินใจมาลงคลิปให้ดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลสำหรับหลักร้อยนะครับใน สูตรที่สองเดี๋ยวจะมีหลักร้อยในสูตรที่หนึ่งมาฝากกับท่านสมาชิกในช่องนี้นะครับแล้วก็ได้น้อยตัวซึ่งแอดมินก็แอบมองสูตรนี้มานะครับแล้วก็ในงวดนี้นะครับได้หลักร้อยไม่เกินสองตัวนะครับเดี๋ยวก็เอาไปเทียบกับสูตรใหญ่ในช่องใหญ่ว่าจะได้หลักร้อยตรงกันหรือไม่นะครับแล้วก็จะเป็นเลขอะไรนั้นก็โปรดติดตามในช่องนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ